สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ชัดเจนเอ็ดวูดเวิร์ดลาออกจากตำแหน่งในยูฟ่าหลังแมนยูเข้าร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีก หักกันไปเลย เดอะมิเรอร์ฟุตบอลนะครับสื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าเอ็ดวูดเวิร์ดประธานบริหารของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งในยูฟ่าเรียบร้อยแล้วหลังจากปีศาจแดงกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีก เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับประธานบริหารสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งยุทธศาสตร์ของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากปีศาจแดงกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกตามการรายงานจากเดอะมิเรอร์สื่อของเกาะอังกฤษเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา แมนยูนะครับเป็นหนึ่งใน สิบสอง สโมสรที่เพิ่งประกาศเข้าร่วมโมเกือกในศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกรวมทั้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีและท็อตแนมสเปอร์รวมทั้งบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดอาร์เลนโกมาดริดอินเตอร์มิลานเอซีมิลานและยูเวนตุสจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับนั้นทำให้มีหลายฝ่ายออกมาวิจารณ์ไปต่างๆนานาทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าก็มีอเล็กซานเดอร์เซเลฟินส์นั่งเก้าอี้ประธานสโมสรก็ออกมาตอบโต้ด้วยการประกาศว่าบรรดาสโมสรที่แยกตัวออกไปจัดรายการซุปเปอร์ลีกนั้นจะหมดสิทธิ์ลงแข่งขันในทุกรายการที่จัดขึ้นโดยตรงของพวกเขาซึ่งนั่นรวมถึงเกมในประเทศของสโมสรนั้นๆด้วยแต่นี้รายงานดังกล่าวยังมีโจเอลเกลเซอร์หนึ่งในประธานสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังได้รับการแต่งตั้งให้นั่งเป็นรองประธานของการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกอีกด้วยนะฮะโอ้โห ไม่รู้ว่าจะจบลงเช่นไรนะฮะสำหรับซูเปอร์ลีกนี้นะฮะบรูโน่นำแข้งดังไม่เห็นด้วยกับการตั้งซูเปอร์ลีกบรูโน่ เฟอร์นันด์สจอมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสวมบทหัวหมู่ทะลวงฟันควงบรรดาแข้งดังออกโรงตำหนิแผนการการเข้าร่วมการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกบรรดาของสโมสรชั้นนำและมีการยืนยันชัดเจนว่าทีมเหล่านี้พร้อมที่จะร่วมวงไพบูลย์กับการแข่งขันรายการใหม่บรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับเพลย์เมเกอร์ของทีมชาติโปรตุเกสของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่เห็นด้วยกับแผนการที่บรรดาสโมสรชั้นนำในยุโรปเข้าร่วมการแข่งขันในศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกโดยระบุว่าความฝันไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน สำหรับการแข่งขันในรายการนี้ก็มีสโมสรบิ๊กซิกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตัดสินใจเข้าร่วมวงไพบูลย์อีกหลายชั้นนำในลีกยุโรปอย่างเช่นบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดอาร์เซนอลมาดริดอินเตอร์มิลานเอซีมิลานและยูเวนตุสเป็นต้น การกระทำดังกล่าวได้สร้างความไม่พอใจกับหลายๆฝ่ายโดยเดเนียล โพเดนส์ดาวเตะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ก็โพสต์ข้อความตำหนิในเรื่องนี้ในสื่อสังคมออนไลน์และเฟอร์นันส์ก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของเขาพร้อมกับข้อความว่าความฝันไม่สามารถสื่อได้ ขณะที่ข้อความของโพเดนส์ระบุว่าลูกบอลเสียงเพลงความฝันวอลเล่ซีดานการเลิกเลื้อยกาก้าลิเวอร์พูลที่เอเธนโอเล่ในบาร์เซโลนา คลิตกับซีเวอร์สิ่งเหล่านี้เราไม่สามารถซื้อหาด้วยเงินมาได้ ทางด้านอันเดร เอโรนาอดีตกองกลางแมนยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันเล่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงหนึ่งในสโมสรชั้นนำที่ปฏิเสธการลงนามเข้าร่วมการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกระบุข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าผมตกหลุมรักฟุตบอลแฟนฟุตบอลความฝันที่ผมได้เห็นทีมที่ในหัวใจของผมสู้กับยอดเทียมถ้าหากยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเกิดขึ้นฝันเหล่านั้นคงสลายภาพของแฟนบอลที่เชียร์ทีมที่ไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่ก็สามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขันที่ดีที่สุดคงจบสิ้นลงไปผมรักฟุตบอลและผมไม่สามารถทนเงียบกับเรื่องนี้ได้ผมเชื่อว่าแชมเปี้ยนลีกจะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นแต่ไม่ใช่เอาเงินมาขโมยสิ่งที่ผู้คนสร้างขึ้นมามันไม่มีอะไรที่สวยงามไปกว่ากีฬาประเภทนี้อีกแล้ว โดยขณะที่เดยันโรบเรนปะการังเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กก็เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเก้า ทวีตข้อความผ่านเว็บไซต์ของทวิตเตอร์ว่าฟุตบอลในอนาคตอันใกล้นี้กำลังจะพังทลายไม่มีใครคิดเกี่ยวกับภาพที่ยิ่งใหญ่แต่มีแต่คิดเรื่องเงินเท่านั้นผมยังเชื่อว่าเราสามารถแก้ปัญหาสถานการณ์นี้ที่ไม่น่าพอใจนี้ได้สำหรับเมซุตโอซิลจอมทัพเยอรมัน ที่เคยเล่นกับทั้งอาร์เซนอลและเรอัลมาดริดรวมทั้งคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบสี่ ระบุข้อความว่าเด็กๆเติบโตมากับความฝันที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่แชมป์ซุปเปอร์ลีกความสนุกในการได้เล่นในเกมใหญ่ ก็คือมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งหรือสองครั้งต่อไปมันไม่ใช่ทุกสัปดาห์มันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจสำหรับแฟนฟุตบอล ไบยี่เบื่อนั่งสำรองซอชิงแมนยูคัมแบ็กลาลิก้ารอบสอง แล้วรอบกระดูกเปราะนะฮะชาวไอวอรี่โคสต์ตัดสินใจย้ายกลับไปค้าแข้งในลีกกระทิงดุสเปนอีกรอบหลังไม่พอใจกับบทบาทตัวสำรองในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกับปีศาจแดง เอริกเบยี่นะฮะตกเป็นข่าวต้องการย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากไม่พอใจกุนซือโอเลกุนนาร์โซชากุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มองข้ามตัวเขาและลดบทบาทเป็นเพียงแค่ตัวเลือกอันดับที่สามในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟรองจากแฮร์รี่แม็กไกวร์และวิงตอร์ลินเดเลฟ ซึ่งล่าสุดสเปอร์ระบุว่าเบยี่กำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของเรอัลมาดริดในช่วงเสมอนี้หลังฟอร์มไปติดตามมานูเอลเปเยกรูนีเข้าอย่างจังเนื่องจากอดีตกุนซือเรือใบสีฟ้ากำลังมองหาตัวแทนของ อิสมันดีนะครับที่อาจจะโบกมือลาทีมหลังจบซีซั่นนอกจากนี้เรอัลเบติสยังทุ่มงบไม่น้อยกว่า สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อล่อใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ยอมปล่อยตัวเอริกเบยี่ในช่วงเสมอนี้ สำหรับเอริกเบยี่นะครับได้โอกาสลงสนามให้กับปีศาจแดงไปเพียงแค่หนึ่งร้อยนัดเท่านั้นตลอดระยะเวลาห้าฤดูกาลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนื่องจากได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้ ต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ธรรมดานะฮะนักเตะกระดูกเปราะ แมนยูไม่สนพรีเมียร์ลีกเตรียมแบนบิ๊กซิกห้ามลงเล่นในลีกผู้ดี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ได้แสดงความวิตกกังวลใดๆกับการที่มีข่าวมาว่าพรีเมียร์ลีกเตรียมแบนหกสโมสรร่วมก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกออกจากการแข่งขันภายในประเทศตามการรายงานเดอะมิเรอร์ สิบสอง สโมสรชั้นนำในยุโรปประกาศเตรียมก่อตั้งการแข่งขันฟุตบอลยุโรปในรูปแบบใหม่โดยพวกเขาใช้ชื่อขึ้นว่ายูโรเปียนซูเปอร์ลีกซึ่งเป็นรายการที่มีเงินรางวัลมหาศาลและจะมีการดึงทีมชั้นนำเข้าร่วมในแต่ละปี ข่าวนี้ได้สร้างความไม่พอใจให้แก่องค์กรลูกหนังโลกอย่างยูฟ่าและฟีฟ่ารวมทั้งตัวแทนของลีกใหญ่ในยุโรปพรีเมียร์ลีก กัลโชเซเรียอาอิตาลีและลาลีกาสเปนก็พร้อมใจกันต่อต้านการแข่งขันรายการนี้โดยมีการรายงานว่าพวกเขาพร้อมที่จะแบนทีมที่จะเข้าร่วมไม่ให้สิทธิ์ลงเล่นในลีกภายในประเทศ อย่างไรก็ตามเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษระบุว่าปีศาจแดงทีมใหญ่จากเกาะอังกฤษก็ไม่ได้รู้สึกกังวลกับมาตรการที่ออกมาตามข่าวมากนัก และพวกเขาก็ยังคงเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อให้รายการใหม่นี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยทีมปีศาจแดงมองว่าการลงโทษแบนหกทีมที่ออกไปเล่นในศึกซูเปอร์ลีกนั้นจะไม่สามารถนำกฎระเบียบหรือกฎหมายข้อใดมาบังคับใช้ในเรื่องนี้ได้และพรีเมียร์ลีกเองนะฮะอาจจะต้องไม่สามารถอยู่รอดได้หากไม่มีทีมใหญ่อย่างพวกเขาลงเล่นในแต่ละสัปดาห์นะฮะโอ้โหกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะฮะสำหรับยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับจะเป็นอย่างไรจะออกมาหน้าไหนต้องคอยติดตามชมนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบ เมษายน